สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายยามบ่ายแก่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ จะบ่ายสามแล้ว เดินทางมาถึง อ่า ปากช่องนะครับลำตะคองลำตะคอง อ๋อนี่ถึงลำตะคอง เนื่องจากว่ามาเร็วไม่ได้ครับ ฝนตกตลอดทางเลยพี่น้องเอ้ย ตตตตตตตอนนี้เรา ก็มาถึงลำตะคองแล้ว ก็ โดนไปหนึ่งด่านครับโดนไปหนึ่งด่าน นะครับ โดนไปหนึ่งด่าน อ่า ผมอยากรู้นะผมก็เลยเปิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับทำคลิปนี้ขึ้นมาถามพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี หน่อยนะครับว่า ไอ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้อย่างหนึ่งเขาก็ต้องเอาอย่างหนึ่งเนาะ เวลาเขาตั้งด่านเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ตอนแรกอ่ะเขาเรียกผมใช่ไหมครับเขาโบกผมปุ๊บผมก็จอดนะครับจอดจอดเต็มเลยไม่ว่ารถตู้รถอะไรจอดกันหมดเลยรถคอกรถตู้ทึบอย่างเงี้ยโดนเรียกหมดเลย นะครับพอจอดเสร็จปุ๊บ ผมก็ลดกระจกลงเขาก็ไม่พูดอะไรนะ พอเขาไม่พูดอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า ผมก็เลยเดินไปถามว่าพี่ เรียก เรื่องเรียกเรื่องอะไรครับข้อหาอะไรหรือเปล่าผมก็ถามดีๆเนาะผมก็ถามแบบนี้แหละ เขาก็บอกเอ้ายังไม่มีใครแจ้งข้อหาเหรอเอ้า ผมก็เลยงงเลยอะไรวะ เรียกกูแต่ไม่บอกกูว่า อะไรเลยผมก็เลยงงไงเขาก็บอกเขาก็มาถามผมกลับว่าเอ้ายังไม่มีใครแจ้งข้อหาเหรอ ผมบอกเอ้า แสดงว่าผมไม่ผิด คุณก็เลยไม่ได้แจ้งข้อหาใช่ไหมเนี่ย แล้วพี่เรียกทำไมอ่ะก็เลยพี่ผมก็เลยพูดอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าผมไปต่อล้อต่อเถียงเปล่าแต่ว่าผมก็พูดดีๆนะไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงแบบกระโชกโฮกฮากอะไรนะผมก็ถามว่าเอ้าก็ก็เห็นพี่โบกอ่ะพี่ผมก็เลย ผมก็ เข้าตามปกติครับ ผมบริสุทธิ์ใจอะไรบอกงี้นะครับ รถที่วิ่งตามกันมาก็โดนโบกหมดเลยนะ เสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาดูรถเดินรอบรถเดินนู่นอย่างนี้เอา เอางี้ เอาเรื่องท่อเอาผมก็ยังงงอยู่เลยอะไรวะเรียกเราแล้วแบบ เรียกเราแล้วแบบ ไม่มีข้อหาจะให้แล้วอยู่ๆก็หาข้อหาแบบ มาให้เราอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บผมก็ไปนั่งนั่งรอ รอให้เขาออกใบสั่งเนาะ อ่ามันมันก็มีน้องคนนึงเขานั่งอยู่ก่อนผมใช่ไหมเขาก็บอกว่า ผมขอรับใบสั่งครับ ไม่ขอปรับที่นี่เออ ไอเราปรับไม่ปรับเราไม่ว่าหรอกนะครับถามว่า อ่าท่อเรามันก็ครึ่งท่อนจริงแต่ว่า รถอ่ะในพรบขนส่งอ่ะไม่มีนะครับไม่มีบอกว่าท่อคุณต้องสั้นต้องยาวนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะไปดูได้ในพรบขนส่งนะครับ ในในในกฎหมายขนส่งอ่ะไปดูได้เลยนะครับทีนี้ ผมก็เลยบอกว่าเอ้าท่อผม มันสั้นแต่มันไม่ได้เสียงดังนะครับพี่ผมไม่ท่อผมไม่ได้เสียงดังนะพี่ไปเหยียบดูได้เลย เขาก็ไม่เขาก็ไม่มาดูอะไรเราเลยนะเขาก็มีแต่ ออกใบสั่งเลยผมก็เลยบอกว่า ถ้าออกใบสั่งอ่ะ ผมไม่ได้ขัดข้องอะไรนะพี่แต่ว่าถ้าถ้าปรับที่นี่เท่าไหร่ เขาก็บอกปรับที่นี่ เอางี้ถ้าปรับที่นี่ผมปรับสองร้อย ผมก็เลยบอกว่าถ้าถ้าผมขอใบสั่งไปปรับที่กรุงเทพครับ ปรับห้าร้อยเอ้า อะไรวะอยากจะขายผักเลยพี่น้องมีลดราคาด้วยผมก็เลยนี่แหละผมก็เลยแปลกใจไงผมก็เลยบอกว่า ไอ้ที่เขาทำแบบเนี้ยมันถูกต้องไหมนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเราไม่ผิดนะโอเค รถเรา ถามว่ารถเรามันเตี้ย ท่อไอเสีย อ่าหน้าเพลา นะครับอันนี้เรา เราก็ รู้ว่าเรา ปรับปรุงสภาพรถนั่นแหละนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ผิดของข้อกฎหมายนะมันไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ ไม่เชื่อก็ไปตรวจสอบดูในพรบ ข้อกฎหมายจราจรทางบกได้นะครับผมแต่กฎหมายของตำรวจเนี่ย มันไม่มันไม่ balance กันอะกับจดกับกฎหมายของขนส่งผมก็เลยแบบเอออะไรแล้วทีนี้มีการแบบ พอมีการให้เราไอไอไอเรื่องความผิดนี่ผมผมไม่ผมไม่ติดใจนะครับเรื่องความผิดผมไม่ติดใจแต่ผมติดใจตรงที่ว่า มันมี อ่าถ้าเอาใบสั่งไปเสียค่าปรับที่อื่น ปรับห้าร้อยแต่ถ้าเอาใบสั่งแล้วไปเสียค่าปรับในป้อม อ่าที่ อ่าตรงที่โดนใบสั่งเนี่ย สองร้อยเอ้า ผมก็เลยบอกมันเกี่ยวด้วยเหรอวะ แล้วทำไมเขาไม่ถ้าสองร้อยก็เขียนสองร้อยไปเลยดิผมก็ไม่เสียเวลาผมก็ต้องไปเสียค่าปรับอยู่ดีที่กรุงเทพใช่ไหม เออเงินก็ถ้าพวกคุณคิดว่า เงินที่ประชาชนเสียค่าปรับเนี่ย เขาก็ต้องเอาเข้าหลวงถูกไหมเข้ากรมตำรวจเนี่ย ก็ให้ประชาชนเข้าไปเสียที่ไหนก็ได้คุณถ้าคุณมองว่าเงื่อนไข แค่ ความผิด มาตรฐานแค่สองร้อยเนี่ย ก็ให้เขาไปเสียที่ ทำไมต้องแยกด้วยว่าเสียตรงนี้สองร้อยถ้าไปเสียที่อื่นห้าร้อยผมก็ไม่เข้าใจนะอันนี้ผมก็เลยทำเป็น คำถามขึ้นมาถามพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ว่าใครที่รู้ข้อกฎหมายอ่ะเอาง่ายๆผมอ่ะไม่รู้ข้อกฎหมายของ อ่าระหว่างจราจรทางบกกับของตำรวจ หรอกนะ เอาง่ายๆก็พูดอย่างนี้แหละ พูดตรงๆนี่แหละ ก็คือเราไม่เข้าใจ เราไม่ใจเขาเราไม่เข้าใจข้อกฎหมายของเขาไง นะครับ ก็เลยอยากจะรู้ ใครที่มีความรู้เรื่องนี้ช่วยบอกเป็นบรรทัดฐานให้หน่อย นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ เออ ผมก็จะได้ เออจำไว้ด้วยว่า โอเค มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ เล่นเอาผมงงเลย ผมก็โดน ผมก็เลย เออ ยอมเสียค่าปรับสองร้อยนี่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 ผมไปเสียมานี่นี่สองร้อยนะครับ ก็ โอ้ ผมก็แบบ คืองงงง งงกับ ความผิดตัวเองมากเลย นะครับ งงกับความผิดตัวเองมาก ไอ้ที่งงหนักกว่านั้นก็คือไอ้เรื่องเสียค่าปรับนี่แหละ งงหนักกว่าเดิมอีก ผมนึกว่าผมเข้าไปตลาดสด นะครับ มีการ อ่า ถ้าอยู่ ถ้าปรับอยู่ณจุดนี้ก็ สองร้อย โอ้ เหมือนกับได้ครึ่งราคาเลย <laughs> แต่ถ้าไปปรับที่อื่น ห้าร้อย เต็มราคา โอ้โห งงเต็กเลยผม ตายแล้วพี่น้อง นะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย นะครับ แต่ก็ เขาว่าเราผิดเราก็ผิดนะครับ ผมก็ยอมนะครับ ผมก็ยอม คือผมไม่มี อ่า การไป ต่อล้อต่อเถียงอะไรให้ยืดยาว แค่เรา ถาม ถามก่อนว่าเราผิดอะไรนะครับ ถามเราถามได้นะครับ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเราถามเขาไม่ได้นะ เราถามได้ว่า เออ ผมผิดอะไรครับพี่ ถ้าเกิดเขาบอกว่า เออ น้อง มาความเร็วนะ โดนความเร็ว เออ ความเร็วนี่ก็ โอเค เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเร็วก็ความเร็วใช่ไหมครับ เออ แต่น้อง ดัดแปลงสภาพรถแต่งรถนะ เออ ก็ว่ามาเลยนะครับ อันนี้อยู่ๆเดินมาดูรถเราแล้ว ยังมาถามเราอีกว่าเขาแจ้งข้อหาอะไรไปยัง โอ้โห อะไรวะงงเลยผม ยัง ยังน้องไอ้คนที่โดนเรียกพร้อมผมอ่ะ ที่โดนเดินเข้าไปคู่กับผมอ่ะ มันก็ยังมาถามผมเลยว่า พี่โดนข้อหาอะไรอ่ะ ผมก็บอกว่า ไม่รู้อะ เขาบอกว่าท่อไอเสีย ท่อไอเสียก็ท่อไอเสีย ผมก็เลยบอกงี้ ส่วนผมก็เลยถามน้องมันกลับไปว่า แล้ว แล้วของน้องโดนอะไรครับ มันบอกว่า เขาหาว่าผมดัดแปลงสภาพล้อครับ เอ้า ก็รถฟอร์ดมันรถสูงอยู่แล้วอ่ะ รถฟอร์ดอ่ะ ของเขาเป็นฟอร์ดสีดำใช่ไหม แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนแม็กใหม่ โดนข้อหาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ตำรวจไทย ไม่มีอะไรจะกินแล้วหรือไงก็ไม่รู้เนี่ย ผมแบบ เออ มันละอาเหลือเกินครับ เอื่อมเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่แบบ ก็เลยทำเป็น คำถามขึ้นมา เพื่อถามพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นี่แหละครับ ใครที่เป็น อ่านักกฎหมาย หรือใครที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะที่เข้ามาดูเนี่ย คลิปเนี้ย ก็ช่วยให้คำตอบผมทีแล้วกันนะครับ ถ้าแจ้งข้อหาก็แจ้งให้ซึ่งซึ่งหน้าไปเลย อย่าต้องมามองว่าเอองั้นเอาท่อไอเสียไปแล้วกัน ไม่ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ ไอของน้องเขาอ่ะคือรถเขายกสูงนะครับ ไม่ต้องไปบอกว่าดัดแปลงสภาพล้อไม่ต้องไปพูดอย่างนั้นนะครับพี่ก็แจ้งหามาตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับ ไอ้ที่พวกผมนี่ก็งงเลยนะถามว่างงจริงๆนะครับงงจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ ถามแค่นี้แหละนะครับใครที่รู้ก็ตอบให้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอแบบงงๆเลยวันนี้นะครับผมขับรถทั้งในกรุงเทพต่างๆจังหวัดผมก็เพิ่งมา เจอข้อหานี้แหละนะครับ โอ้ยงงพี่น้อง เฮ้ย ตำรวจแต่ละที่นะครับอยากจะให้มีมาตรฐานเดียวกันมั่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เป็นคำถามสำหรับพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ฝนตกฝนลงแล้วนะครับอันตรายขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย